รอบแรกได้แต่ทุนก็เอาเพราะว่ากินหลายเด้ ผู้กินผู้เชียมนะเชียมแน่พะนะลุงพล แถมแน่พะนะลุงพลก็ได้ ไม่ขาดใจดีเขาบอกขอกับแถม มื้ออื่นวันที่31วันที่1ห่อกระต้ม มื้ออื่นชวนยายน้องไปซื้อบอกไม้บ่เนาะมื้ออื่น วันที่31ยายน้องสิโอเคนะบ่เนาะดิเนาะ ยายน้องหลับอยู่มั้งว่าซั่น <laughs> ย่านแม่นอยู่ เลาะบ้านหลาย เลาะบ้านหาขายกล้วยเด้เพิ่นเอากล้วยมา10เที่ยพุ่นเนาะ เพิ่นก็เลาะหาขายกล้วยแน่ แต่ว่าบักไม้เพิ่นก็เลาะเด้เพิ่นใส่ซาเล้งเพิ่นนั่นเลาะขาย ต้องใส่สิเบิดละมั้งนี่ เพิ่นเอามากล้วยมาบ้างเลย ใส่ซาเล้งเลาะบ้านข้าวเดียว ง่ายเพ่งก็เหลืออยู่บ่หลายดอก เฮ็ดใส่ถุงใส่ถุงให้ไว้ขายหมดแล้ว เบิดละบัดนี้มื้อวันที่1ก็ไม่สิได้ขายเนาะบัดนี้ต้องกลับไปเอาละมื้ออื่น ยายน้องหลับอยู่เนาะย่านมันหลับอยู่นะ คันบ่หลับเฮาเว้าพื้นนี่เพิ่นมาแล้วเด้นี่ เฮาเว้าพื้นนี่เพราะว่ามาแล้วเด้นี่คันบ่หลับจังไสหลับเมื่อยเลาะบ้านมั้งนี่ โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเดี๋ยวอยู่5 นาที ก็สิได้ไปหาบักหุ่งน้อยมาตำมาเด้อไปจะกินตำบักหุ่งน้อยลุงคำลาไปแล้วบ่ กินอยู่บ่ตำบักหุ่งน้อยใส่บักอึกใส่บักขามน้อย ผู้เลยก็สิกินบ่เป็นดอกเนาะอาหารบ้านๆเนาะกินเป็นแต่ผัดกะเพราเนาะ ผัดกะเพราหอมหวยหวยมาอยู่บ้านตรงข้าม ลูกสาวผัดกะเพรา จานบักใหญ่หนึ่ง35 บาท เฮ็ดหลายพี่เลิกมันสิได้กำไรอยู่บ่ เฮ็ดหลายๆโลดเพิ่นว่าข้าวบ่ได้ซื้อดอกว่าซั่น โอ้ยอีก3 นาที ขอบคุณค่ะขอบคุณ มีมดมีแมงมาไต่บ่น้อนี่เนาะ บ่หลับก็เลาะขายของอยู่ว่าซั่นว่าเลยว่าแม่นแม่น คันบ่หลับก็เลาะขายของล่ะเนาะยายนงน่ะบ่อยู่ซื่อๆเด้เฒ่านี่ ดูดู เลาะบ้านยังบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวน้ำกินพู้นล่ะเลาะบ้านน่ะ ขอบคุณค่ะลุงคำล่าคันบ่หลับก็มาแล้วป่านนี้เว้าพื้นป่านนี้ ขอบคุณค่ะลุงคำล่าหัวใจกดกอดกับที่เกิดมา ถ้าเว้าพื้นป่านนี้เพิ่นต้องมาแล้วเนาะเพิ่นบ่หลับแม่นบ่ สิย่างไปบ้านน้องสาวพุ่นน่ะแดดแดดพุ่นน่ะ ไปขอบักหุ่งน้อยเขามาตำ แม่นยายนงบ่เนาะกำลังขี่มอไซค์โอ้บ่แม่นเนาะตาลาย บ่แล้วว่าเจ้าของตาดี สาวแดงตัวนั้นน่ะโอ๊ยว่าเป็นยายนง สาวแดงสาวแดง บ่แม่นยายนง วันที่ 1เด้อสิจุดลูกคำดาน3ดอก วันที่ 1พุ่นล่ะเด้อจั่งสิหาแนวมา เบิ่งเอาเด้ออยากเห็น สิขึ้นตอนบ่ายนี่ล่ะตอนบ่ายตอนบ่ายคือเก่านี่ล่ะแต่ว่าสิจุดตอนเช้า ขอบคุณค่ะลุงคำหลาขอบคุณค่ะโอเล่ ขอบคุณป้าตีเดี๋ยวอยู่1 นาทีก็ลงแล้วเด้อค่ะ